ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะติน่าไปถ่ายรายการ Addfriends มา ก็วันนี้ไปแจกเต้าหู้ไข่ตาลูกสาวนะคะสำหรับใครที่อยากให้ติน่าไปแจกเต้าหู้ไข่ตาลูกสาวนะคะ กติกาง่ายมากก็เพียงแค่ไปคลิกไลค์ที่ Facebook ของ Daughter Brand นะคะ ของเต้าหู้ไข่ตาลูกสาว คลิกไลค์เสร็จปุ๊บ ส่งรูปของแบบว่าสาวหุ่นดีสุขภาพดีมาที่รายการเราที่ Facebook รายการเลยที่ Addfriends ที วี Show นะคะ ส่ง inbox มาส่งแค่รูป แล้วก็บอกสถานที่บอกชื่อ แค่นั้นเองส่งมา inbox ง่ายมากๆนะคะ เท่านั้นทีนี้ก็จะไปแจกเต้าหู้ไข่แล้วรีบๆหน่อยนะคะ เอ่อแคมเปญนี้จะหมดแล้ว อีกเอ่อ อีกอีกสักพักอะประมาณเดือนสองเดือนนะคะ <laughs> ยังไงก็ร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมดูรายการเขาด้วยนะ Addfriends ดูแล้วสนุกไม่สนุกยังไงชอบตอนไหนไม่ชอบบอกด้วย แล้วก็ เมื่อวานก่อนเดี๋ยวนะไปถ่าย Addfriends เทปวันฮาโลวีนมาไปบ้านผีสิงมา คือไม่คิดว่าจะน่ากลัวขนาดนั้นอะเข้าบ้านผีสิงใช่ไหมคะ แบบหุยมันเดินผ่านห้องต่างๆ มีห้องแบบเป็นห้องแล้วก็มีโหลเด็กดอง แล้วก็มีเป็นแบบห้องที่เป็นแบบเครื่องมือแพทย์ มีห้องคือแบบทุกอย่างมันห้องล้างแล้วแบบถามเจ้าของเขาก็บอกว่าใช้เอ่อใช้ของเก่าจริง ๆ มาตกแต่งสถานที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แล้วห้องที่นะไปถ่ายมันเป็นห้องน้ำซึ่งแบบน่ากลัวมากแล้วก็มีผีมีผีอยู่ด้วยผีที่เขาเป็น staff อะค่ะ พี่เขาเล่นเก่งมากๆเขาแบบเออ acting ดีอะค่ะ ก็ ไปเที่ยวได้นะ แนะนำน่ากลัวมากจริงๆอะถ้าใครไม่อยากไปเที่ยวกลัวก็ดูอยู่บ้านเฉยๆก็ได้รายการ Addfriends วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนนี้นะคะฮาโลวีนตอนเที่ยงครึ่ง สนุกมากเลยนะกรี๊ดแบบกรี๊ดไม่หยุดอะบ๊ายบาย